ตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบสาม กลุ่ม Healthcare underperform ตลาดโดยรวมเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ทำไมเราถึงมองว่ากลุ่มธุรกิจนี้ยังมีโอกาสฟื้นตัว แม้จะมีข่าวดีจากการพัฒนายาใหม่ๆ เช่นยารักษาโรคอ้วน และยารักษาโรคอัลไซเมอร์ แต่ความแข็งแกร่งที่เกินคาดของเศรษฐกิจสหรัฐทำให้เม็ดเงินไหลเข้าหุ้นกลุ่มวัฏจักรมากกว่า เช่นกลุ่มเทคโนโลยีหรือกลุ่มอุตสาหกรรม นอกจากนี้หลังช่วงโควิด สิบเก้า หลายบริษัทก็ยังมีกำไรที่ลดลง และบริษัทยาขนาดใหญ่หลายแห่งก็กำลังเข้าสู่ช่วง patent cliff หรือช่วงที่สิทธิบัตรยาหมดอายุทำให้มีสินค้าคู่แข่งรายใหม่เข้ามา และอาจขายได้ถูกกว่า ส่วนกลุ่มไบโอเทคก็เจอปัญหาที่รุมเร้า ทั้งการระดมทุนที่ยากขึ้น และการอนุมัติจาก เอฟ ดี เอ ที่ช้าลง รวมถึงกลุ่มโรงพยาบาลที่เจอต้นทุนแรงงานที่เพิ่มขึ้นอีก จากกราฟนี้จะเห็นได้ว่ากำไรของกลุ่มเภสัชกรรมและไบโอเทคกำลังฟื้นตัว ซึ่งทั้งสองกลุ่มธุรกิจนี้มีสัดส่วนถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ของกลุ่ม Healthcare ทั้งหมด ขณะที่อัตราการทำกำไรของกลุ่ม Healthcare ก็ยังคงแข็งแกร่ง และหากมีการนำ เอ ไอ เข้ามาช่วยเพิ่ม productivity margin และกำไรของกลุ่มก็มีโอกาสเติบโตขึ้นไปอีก ในแง่demand ของกลุ่ม Healthcare ทั่วโลกก็ยังมีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง โดย โอ อี ซี ดี ระบุว่าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสาม ค่าใช้จ่ายด้าน Healthcare ของสหรัฐเพิ่มขึ้น สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ส่วนประเทศที่พัฒนาแล้วอื่นๆ เพิ่มขึ้นเฉลี่ย หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ส่วนในตลาดเกิดใหม่ ค่าใช้จ่ายด้าน Healthcare ต่อหัวเติบโตเฉลี่ยปีละ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์และยังมีช่องว่างที่จะเติบโตเพิ่มขึ้นอีกในอนาคต ในแง่ valuation หุ้นกลุ่ม Healthcare มีค่า forward พี อี ที่ สิบหก เท่า ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย สิบ ปีที่ สิบหกจุดห้า เท่า ซึ่งหากแนวโน้มกำไรของกลุ่ม Healthcare ยังเป็นแบบนี้ต่อไป ราคาในปัจจุบันก็อาจจะเป็นจุดลงทุนที่น่าสนใจสำหรับคนที่กำลังมองหาสินทรัพย์ที่มีทั้งความมั่นคง และโอกาสเติบโตในระยะยาว